สบายดีสบายดีสบายดีพ่อแม่พี่น้องที่ฮักแพงเบิดสุขุสุคนบ่ว่าจะเป็นฝั่งลาวฝั่งไทยและต่างประเทศ มาผมมาพบกับส่งสะแพงพี่น้องมื้อนี้สะแพงก็อยู่เฮือนครัวนะพี่น้องเนาะอะ มื้อนี้แม่ปุ้งก็สิตำข้าวปุ้นสู่น้องกินนะพี่น้องเนาะ อากาศก็ร้อนร้อนพี่น้องเอ้ย ร้อนจนบ่มีบ่อนอยู่บ่อนเซาพี่น้อง มันร้อนแบบว่าเปิดพัดลมใส่ก็ยัง คือในข่าวพี่น้องเปิดพัดลมใส่ก็ได้หัดเนาะพี่น้องเนาะ ลมกับอายมันแบบว่า เป็นไฟเนาะพี่น้องเนาะ อยู่ใส่กะยาก อันนี้ขนาด อยากอัน แรงๆก็ยัง อากาศก็ยังร้อนอยู่นะพี่น้องเนาะ ตำข้าวปุ้นกินซุมกันพี่น้อง ปลูกแม่หมักนาว มันแห้งแล้วปลูกรด เรียบร้อยพี่น้องตำ ข้าวปุ้นเฮาก็เสิร์ฟเลยเนาะ เสิร์ฟเนาะพี่น้องเนาะ มามาพี่น้อง ตำข้าวปุ้น มาเด้อมาเด้อ
ออกไป
ใช่ปะ
จ้า
จางบ่ปลาแดกมันอยู่ลุ่มปลาแดกกระปุกค่ะ ใส่หลายมันสิเค็ม ไม้ก็แนมอยู่
มันหายไปสุด หน่อยเดี๋ยวสุดๆนะฮะ
เครียดดิบ่
มันจะไปหา เครียดแล้วก็หิว
ไม่ถูกในการรู้ซื่อๆขีบแบบเนี้ย
ของดูกันนั่นน่ะ
อืม
ขนาดคันของดูก็ยังนัก
ขันไม้นะ ขันไม้ขยุง
มะเขืออยู่เพื่อนนะคือว่าใส่นิดน้อยนี่ก็ตำกับเผ็ดเผ็ด
ไม่ได้ต้นฮะ
เผ็ดต้นฮะ
บ่มะเขืออันตัวแม่ก็คือกับเผ็ดนี่
เพชรได้ตัวนั้นกัดมาทำหนึ่งแล้ว
มะเขือต้นเออกับเผ็ดเผ็ดต้นเผ็ดอันนี้
หมักเผ็ดต้นสีเขียวนะ
ย่ามาไหมย่า
เพิ่มเพิ่มยากคน
อืมจะตายกันยังเงามัน
ใส่ยาก
สั่งมันเบาเสียงนะ
บ่มีหมักนาวเด้ ใส่มะขามอ่ะกับมะกอก
มาผ่า ฮะผ่า
ยัง
เผ็ดมากเลยเผ็ด เผ็ดมากเลย แสบปาก
ยา ตายเอาเลยนี้
มือ ให้ชีล้างถ้วย
มันนั่งไปยืน
จ้างให้ยายกินข้าวน้ำเพิ่น
เห็ดอย่างปะบ้าใส่ตามกระปุ่นเนี่ยเอาไปใส่จอกอยู่
มันเป็นไอเดียใหม่
มันข้าวติไอเดียใหม่กู
ก้นวันอะไรก้น
มันบ่อยาก
มันเครียดเลย
อืมบอกมันเครียดตลอดเด้อ เครียดกูมือกินข้าวตอนแรกนี่ก็ให้มันเครียดเด้อ บอกมันเด้อ ตอนแรกก็บ่ต้องกินข้าว
ก้นกะง้อและหมูเสี่ยวเดียวกับคน
ให้มันเครียด
เสี่ยวก้นแต่ก็บ่ง้อผมคนลิ้นน้ำเลยเนาะคน
หาร่างปวดร่างบวง
ตอนแรกนี่ก็ให้มันเครียดเด้อตอนแรกนี่ก็บ่ต้องให้มันกินข้าวให้มันเครียดอยู่นะ
มันบ่ได้เครียด มันหลับดีแล้ว
อะไรก็
มันหลับ
นะ หายไปจัง ประมาณ
อืมเดี๋ยวกูจะจับ
เอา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  สิมาจับ
อืม
ไปอยู่กับปลาแดงบ่ ย่างตัวปลาแดงเนาะ
มาแม่น้อย
อืม
ใช่แล้ว
กินก่อนเลยเด้อทางนี้เด้อ
ใช่
เราก็เห็น
ไปอ้อ
เราก็จะใส่ลวดลาย
เอามันเป็นสไตล์แพสไตล์มันเนาะคุณ
บริใส่สวดกูบริกินนั่นนี่แหละมันเหี่ย
เอาไปเลยค่ะ
ฮะ เครียดอีแพทย์รอให้มัน
กินนะ อิ่มเลยดิ บอกมันว่าเครียดฮอตตอนแรกบอกมันนะเครียดจนบอกกินข้าว
ผัดอัน จะห้ามมุกบินเครียด
มันสิ้นเลย
ไปเครียด
เมื่อกี้มันก็ยากนะ
มันบ่เครียดมัน ก็คือเขาเอาหายไปเลยบอกกินซ้ำ
นี่คือใช่ไหม มันจะทราบไรก่อน
กินน้ำบ่
น้ำกระเพิด
อืมอืม
อ้าเหือลูกกูแตะกี่แบบบางพลุม
กูด่าคุณ
เย็นเอาเด้อ
เด้เบิ่งแม่นี่
น้ำตู้เย็นหันเอาไว้จะอีพอมามากินน้ำเย็น
หันกินก็หายแล้วมั้งตุกเมียนเดียวเหรอบ่
มีลายอยู่จะกินระเบิดเนี่ย
อุ้ยกระใส่เขาก็กินอยู่
เขากินแต่เขาบ่เห็น
กินแล้วเขาบ่เห็นเขา
อืม
ถ้าเรามาเราก็จะกินน้ำเย็น ไอ้หัวอีก
รับไปเรียกมัน
คนและโบเป็นเวีย หายแล้ว
จากน้ำเบิดจะเย็นเคยอยู่
นาทีกับหมูมาส่วนหมูล้างถ้วยก้อนจึงดี
แห่งส้นมูลิ
แห่งส่วนหมูไป
จะเอาไปล่างเลย
อืม ล้างแล้วเราก็จะลิ้น
กลายเป็นผีเสื้อตัวใหญ่
ใส่ดุไผก็ยังให้กินไผสิขี้หลานตัวเอง อันนี้มันใส่ได้ แม่นแล้วว่าฟ้า
สู้มาหยอกยังกันอยู่ในนี่บอกหึ
มังกรบ่
มาเผาว่านอนเกลืออยู่
เป็นอะไรใต้ไฟน่ะ
ยังห้อยไป
เป็นให้เข้า
ใช่บ่
อืม เส้นกระปุ่นแซ่บ
ซื้อ ซื้อสุพรรณ
เด็กคุณแซ่บเด็กอยู่จางเลย
เส้นกระปุ่นใหญ่
คนลงไปกับปลาแดกกับบ่อยู่ทางลม
ประเดก แต่ไรอะมันคิมน้อยประเดก
กระปุ่นค่ะ
เขาเปิดภาษากลางฮะ
นะ
ไอ้ดง
อีมุ้ย เมียอีมุ้ย
อืม
มวย มวยมาสินะ
เส้นมันใหญ่ค่ะ
อีตุ้ยฮะ
อืม
อันนั้นแหละลูกลุงพันธุ์โบแมน
ใช่ดิ
ที่ทางหลังอะไรวะ พันเดียวบ่รัวทางหน้า
อืมไปห้างเขาเคยซื้ออะไรห้าง
ต้องหา
ห้างอืมเด้ น้องหอมเลย
ทางหลังบ่
ข้างหน้าเลยนะ
นั่งไอ้เงิน
น้ำพุด้วย
เย็นนะแม่ เย็นนะแม่แล้ว
เด็กจะว่าอีบ้านะ
เราไปจับบอกเราไปจับอันคน
จับไป
ย่าไปซาลาเนดูผลเราไปจับใคร
อืม
มึงจำมึงถ่าไปปะ
อีบ้ามาจับกัน
มึงอย่างไปซาลาเนดูค่ะ
สะกดเป็นอย่างนี่แม่ อย่างยังบ่มี
ก็บอกมันนั่นแหละ
คนว่ายังบ่อิ่มคนว่า มันแสบแหง เอาตามกับไก่สองคนว่าไปหน้าว่ะ
ยำบุเซ่
ตำบอกเลย ยังกาแฟ
อืม เด็กน้อยหลาย หลังถ้วยบ่เนี่ย
มึงคิวมึงคิวหมา
เพื่อน
ได้ปะ
เจ็ดโมงมาก่อน
ให้อาเราเอาเนี่ยเราเอามังนาว
โอ้โหกินไม่ได้
กินแล้วแล้วพี่น้องเหือกระแตกกระแตนเนาะ
ปกติอันโทรศัพท์แม่มันคืออะไรหาย
มันมีน้ำซับ
อากาศก็ฮ้อนฮ้อน
เรียนมาดิแล้วเลย
ลิง เอ๊ะ
เออ
ที่ทนายกูขอยกับคอมบริโทรศัพท์ขอยกัน ได้ที่โหลยบ่ป้า
โอ้ยฮ้อนเด้
กูเหมือนอย่างกันเลย
เอาก็ยังย่างติ
อ้าวมันบ่อยู่เด้ซะ
หาพี่
พามอย่างออกไปนอก
เบิ้งโทรหาสูเอ้ย
ไม่
โทร
พามออกไปนอกนางหนึ่งก็แบบมาอลันอย่างว่าอลันของมา
กินละหน่อยเดี๋ยวนี้ กินหน่อยก่อน
เอามาเอามา
ท้องหะนะใหญ่ใหญ่
ใครเสียหูหายเสียเอาแน่เหียหูมาดูไกล
มามีมาแล้ว
เอาแน่เหียหูมาดูไกล
ฮะ
อ่ามึงกูบ่ได้เอามานำ
ปิ้งไก่อีกแล้ว
ใช่ใช่
เฮาเป็นเกาแล้วเฮาเป็นเกาแล้วเดี๋ยวนี้นั่น ถึงพ่อแล้วเจ็บแขนเจ็บขา
อุ้ย
อะไรลูกหมัก
เอาเงินประกันภัยมาให้เอาแน่สี่สิบพัน ผ่านยังคะเราหายไปแล้วมันบอกหาแล้ว
เอาไว้ใส่วะ
เอ๊ะได้ที่เท่ากับพ่อได้ที่เจ็ดแกเลขได้มังงา
ผ่านนะ ผ่านนะ
ไปไกลมา
มันบ่แม่นเสง
ฮะ
มันบ่แม่นเสง
แกเลขได้มังหา สองลบสี่เหลือสอง สี่ลบเก้าเหลือห้าหกลบแปดเหลือสอง ใช่
ฮัลโหลค่าทาน็เมื่อวานนี้มาเอาหันจ่ายแล้วบ่
สี่บวกเจ ด ใช่ สี่บวกเจ็ดเป็นสิบเอ็ดเขียนหนึ่งจีหนึ่ง หนึ่งมาใส่สามเป็นสี่ห้าบวกสิบเป็นเก้า เอาก็ถือกันดีขอนี่คือผิด เป็นเลขลบอ่ะ
เอาหายแล้วเหรอ
อยากคูณ
ฟ้าฟ้าคนห้องล่างถ้วยเลย
เลขคูณในไซ เลขบวกมันบอกเนี่ย
เนี่ยให้มันเอานี่เข้าไปเลยเงิน
สี่บวกเจ็ดกับสิบเอ็ดก็ถือเลยดิเขียนหนึ่งจีหนึ่งนี่ เก้าสิบฮะคือผิดอ่ะ
ในไซส์เบิ่งดู
นี่นะขอนี่นะ
เอาไหมเอกหาร
เลขหารยังนี่มันเขียนเป็นเลขบวก
ไง
นี่นี่เป็นเลขบวกมันเขียน กระทึกเลย
เจ็ดสามเจ็ด หนึ่งมาใส่สามแล้วคือได้เก้า
เอาสี่บวกห้า
สิบเอ็ด เก้า
สี่บวกห้าก็เป็นเก้า
สิบ
กระทึกเลย สามหาสิบหาเขียนหาจีหนึ่ง สามหาสิบห้าสามหาสิบห้า สามหาสิบห้า
ลงมาลูก
ห้าห้าสี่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 
แปดหาเท่าไรแปดหาสี่สี่
มันจะว่าเอาก่อน
อีบอกแม่มันซ้อนแล้วมึงไง
อืม
เลขคุณสามหาสิบหามากับเกียร์เลขสิบหาลงอยู่ลงแปดหาไม่อะไรสี่สิบมากับเกียร์สี่สิบทั้งหนาสิบหา
มันจะได้เบิ่ง
ขนาดมัน
แต่ว่ามันบ่จื้อบ่
ขนาดมันเขียนเลขนี้มันก็ยังผิดละไกหนึ่งสองสามสี่ห้าเจ็ดแปดเก้าสิบ สิบเอ็ดสิบสองสิบสาม
เด็กบ่ฮอดร้อยบ่
พูดไปเลขบ้างเดียวแบบนี้เบิ่งตัวนี้แปดยัง
อืม เออคูณคูณ
แปดหก หาสิบสี่หาสิบสี่แปดแปด แปดแปดหาสิบหกบอกแปดแปดอะไร
เออ
หามันเห็นอะไร
แปดแปดหกสิบสี่
เอากินน้ำบ่ลูก
แปดแปดหกสิบสี่
อ่ะอันนี้อ่ะ
มันมีจีหนึ่งอยู่ได้มันมีจีหนึ่งไหม
แปด แปดเก้าเจ็ดสิบสอง งงสิบหาย
มันก็สิแบบว่าเขาสมองเลยนะอาจารย์สอนแบบกูก็สิงงเออกูกระไหลเอาตามนี้เอ้าเออเขียนสัตว์ลงมาเลย ก็ให้กินเบิดมื้อนะ
เอ้ามันฮ้อนคือเฮานี่แหละ
มันนอน
ฮ้อนแล้วก็อยากกินอะอย่างลูกกินอีกบ่
มันเป็นเลขหลบตี
จักแต่มันเขียน
แล้วเขียนบวก พันบ่พันเป็นเลขบวกมันก็ถือแต่มันเป็นเลขลบนะ
เอาตาย เอา
นี่ยัง นี่ยัง
เฮ้ยยัง
เอา
เกือบหลุดแล้วตามบอก
เออเกือบหลุดแล้วต่ำ
เอาคือว่าแล่นมาดีๆนะบัก
มีแต่โทษจากคนอื่น
เออ
เออ แน่
สบายได้ก่อน
บักอันนะ
มันโซกหยอกฮะ
บัก อืมซื้อมาซื้อโซบัก
อืม
บักโซหยอก
อืม
โศกไหลเฮา
เฮา
อืมเอามันเมื่อไหน โอ้แต่คนอื่น
ตามค่ะ
ชิคกี้
ใส่ลายๆเลยแหละ
ผักบัวนี่ใส่หลาย
โอ้หนึ่งจะขาย มันมันโง่แต่เลขกี่ฟ้า
ใส่หลายก็หลายเลย ไอ้ว่าหมักหนึ่งเนี่ย
สี่หาซาว
เอ๊ะมาเท่านี้เลย
แปด สี่หาซาว หาคุณซาวเป็นหนึ่งร้อยสร้าง
น้อย ไอ้ยังก็
สี่หาซาวเขียนซาวหาคุณซาวเป็นหนึ่งร้อยหนึ่ง อีฟ้า อีฟ้า แค่เลข ฟ้าเดี๋ยวที่จะได้จีที่เจ็ดแค่เลขได้มังหา
อืม ตึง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 
แม่มันก็บริสุทธิ์ก็สิบริกวดเรียกบ้านลูกคันกวดก็คือสีหัวคือกูนี่แหละ
บ๊ายบายบ๊ายบาย บ๊ายบายถูกยากถูกยากถูกยากกัน อื
เออ
มอ่า
กูอยากมีผัวไปต่างประเทศกู
เป็นอย่างมึงจะว่าภาษาอังกฤษเก่ง
กูอยาก บอกการหนึ่งกันนั่นการเรียนลูกกู
มืดแล้วเนาะพี่น้องเนาะมื้อนี้เนาะพอยาวเพิ่นก็บ่ได้มาพี่น้องมื้อนี้ก็ อ่ะแม่ปุ้งก็ มานอนกับน้องเนาะพี่น้องเนาะเพราะว่า คันนอนอยู่ห้องก็คนเดียวพี่น้องย้านเจ็บท้องกลางคืนเพราะว่าก็ส่ำว่า คลองแล้วเนาะพี่น้องอันนี้ก็ คลองแล้วเพราะว่าเพิ่นนัดวันที่ยี่สิบห้าเดือนนี้แต่ว่าไปเอโกเมื่อกี้นี่วันที่เก้าเดือนหน้าว่ะ จักสิมื้อใดเนาะพี่น้องเนาะแต่ว่า มื้อนี้บ่ยาวคือสิบ่ได้กลับมาเพิ่นไปนอนเซโปนสองสองตะวีว่าสินอนคืนหนึ่งเนาะพี่น้องเนาะ บัดนี้เพิ่นว่าบ่ได้กลับเด้อเพิ่นว่าเวียกเพิ่นยังบ่แล้วนะพี่น้องเนาะเพิ่นไปก็ ยังบ่ได้เฮ็ดหยังพี่น้องเพิ่นก็เลยว่าได้นอนอีก คืนหนึ่งนะพี่น้องเพิ่นว่า เพิ่นว่ายัง นอนสองคืนพี่น้อง เพราะว่าจะสร้างสร้างเวียกให้มันแล้วพี่น้องเพราะว่าเพิ่นให้สะแพงโคตรมาผัดได้พัก สิได้พักประมาณเดือนปลายพุ่นแหล้วเนาะพี่น้องคันได้ผ่าคลอดก็เพื่อแผลสะแพงสิหายนะพี่น้องเนาะ เพราะว่า เก้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์แล้วสิได้ผ่าคลอดลูกบ่กลับไป <laughs> มันบ่กลับเลยอะเนาะไอ้ลูก
โอ้ย
บ่อวยเลย แต่ว่าถ้า
ท่านั่งหรือท่านอนตะควง
ถ้าก้น
เอาก้นลง
อืม
มันมันเอามันนั่งหัวมันอยู่เทิง
แม่น
โอ้
แต่ว่าเขาว่าออกก็ได้แต่เราค่อยบ่อยากเสี่ยงแม่นบ่
ว้ายโอนยากเหนียวสาวซ้ำ
เออ หมอก็ว่า อัน มีแต่พุ่นแหล้วเพิ่นมาวันจันทร์พุ่นแหล้ว
คิดว่าคิดว่ามันนั่นกลัวมันอยู่ให้นะมันนั่งอยู่
นั่ง
เออ
คงไปคงมาแล้วก็บ่จักเนาะ
ตั้งบ่อยู่
อืมมันบ่อวย หักคุมื้อนี่ก็บ่อวยหลายเดะเขาว่าเด้มื้อเช้านี่ก็ คลอดก็ได้เขาว่าท่าคนแต่ว่ามื้อเช้านี่เขาก็คลอดแล้วเราก็บ่อยากเสี่ยงแล้วเราก็ว่า บ่อยากเจ็บดนเนาะ ขนาดอันผ่าหัวก็ยังเจ็บดนก็ยังสิท่านั่น
อืมไปมาก็ยังเดิน
อือ เขาว่าท้องหั้นมีแต่ลูกเขาว่า แบบว่าความหมายคือแบบ
บ่มีไข่
บ่มีไข่
บ่มีหน้าท้องหน้าท้องบ่หลายหน้าท้องบ่ใหญ่
อืมอืม ตอนนี้เพิ่นว่าสิไปคืนนึงบ่ยาวว่ะพอดีอั่นเวียกมันเหิบเพิ่นยังบ่แล้ว
จักกิโลแล้วสองสามโลแล้ว
สามโลสามโลสิบเด้
ใช่ป่ะ ตอนนั้นยันยันบ่จื้อยันสองโลแปดจ้ะ
โอ้ยเพิ่นเอ็กโกจักเอ็กโกนี่แหละท่านหมอก็บ่หนึ่งว่าในหนึ่งบ่หนึ่งว่าในหนึ่งมันก็คนละคลินิก อันนี้เขาว่าสามโลแปดเขาว่า
อืม
เออสามโลสิบ
เป็นสามโลแปด
<laughs> สามโลสิบ
มีดอกไม้สามโล เอ้ยสามโลสอง
สาม
เนาะ
สามโลอันนี้สามโลสิบ ก็ได้สามโลสิบสาม
สามโลกับขีดหนึ่งบ่หรือสามหรือสามโลสองหรือสามโลสิบขีดสิบขีดกับสี่โลเลยเนาะ
เออยาสามโล นั่นแหละ ก็ถือว่าใหญ่แล้ว
ยันสามโลหนึ่งขีดอะไรแล้ว
ปาดออก ขนาดปาดออกก็ยังทาคาก็ยังยากเลยเนาะดึงออกมา
เอาก้นหมูย่างเนาะ
อืม
เราก็จับก้นมาแล้ว นั่นแหละว่าแหละ บ่ฮู้คือกัน
เคยปาดเนาะ ท้องก็ใหญ่พี่น้อง ไปใส่ก็ยาก บ่ยากเพิ่นก็ จะไปให้มันแล้วเพราะว่าเงินผู้ใหญ่เพิ่นก็ค้างนำเพิ่นเพิ่นก็จะ สมมุติเนาะเราออกลูกไปมันก็สิ อันนั้น สิยาก อ่ะพี่น้องมื้อนี้ก็มีหยังหลายพี่น้อง ร้อนนะพี่น้องอากาศนี่ร้อนร้อนแม่ม่านก็ยังอยู่บ่ได้ จักสิไปลี้นอนอยู่ไสร้อนกะไปนาก็ยังร้อนคือเก่านะพี่น้องเนาะอากาศนี่ เริ่มแล้วเริ่มร้อนขนาด ขนาดยังบ่ฮอดเดือนสี่เดือนห้าแล้วนี่ยังส่ำนี้ อ่ะพี่น้องสาวแพงก็สิได้ขอปิดคลิปเลยเนาะมื้อนี้ก็บ่มีหยังหลายพี่น้องมานั่ง ลมนั่งลิ้นนำกันนะพี่น้องเนาะอากาศร้อนบัดนี้พี่น้องเอ้ย อ่ะสุดท้ายนี้สาวแพงก็ขอขอบคุณขอบใจนำพ่อพี่น้อง เอฟ ซี นะพี่น้องเนาะที่เข้ามากดไลค์กดแชร์เข้ามาให้กำลังใจสาวแพงตลอดมาพี่น้องถ้าสาวแพงเฮ็ดผิดพลาดประการใดเว้าบ่ถูกบ่ต้องบ่จบบ่งามในคลิปนี้สาวแพงก็ กราบขอโทษขออภัยนำพ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี หลายๆพี่น้อง สาวแพงก็ขออวยพรอวยชัยให้พ่อพี่น้องจงมีสุขภาพแข็งแรงแข็งแรงความเจ็บอย่าได้ความไข้อย่ามีคลิปนี้สาวแพงก็กราบสบายดี